พรานเปลืองวัยหกสิบปีผู้ลงอักขระยันต์รูปเสือไว้ที่กลางหน้าอกของตนเองเพราะรู้ว่าเสือเป็นสัตว์ที่มีอำนาจมากในผืนป่าอาจจะช่วยให้ตนเองล่าสัตว์ได้อย่างเก่งกล้ามากขึ้นกว่าเดิมซึ่งก็เป็นเรื่องจริงหลังจากนั้นแกก็ได้เป็นพรานที่ขึ้นชื่อตั้งแต่เป็นพรานหนุ่มมาแม้ว่าตอนนี้อายุอานามจะล่วงเข้าเกือบหกสิบปีแล้วแต่แกก็ยังดูกระฉับกระเฉงไม่ต่างกับช่วงวัยหนุ่มสายตาคมกริบร่างกายคล่องแคล่วว่องไวไม่ต่างอะไรกับเสือที่แกได้สักเอาไว้บนร่างแม้แต่ชีวิตจริงของการที่แกเป็นพรานมาก็เคยฆ่าเสือโคร่งตายมาแล้วร่วมสิบตัวและได้ถลกเอาหนังเสือเข้าไปขายในตัวเมืองทุกครั้งจนชื่อเสียงของแกเป็นที่รู้จักดีในหมู่ของพรานทั่วๆไปแต่เมื่อได้ยินข่าวว่ามีเสือฆ่าพรานและชาวบ้านและลากเอาไปกินในผืนป่าซึ่งเป็นเหตุที่เกิดขึ้นในหมู่บ้านที่อยู่ไม่ไกลกันมากนักก็เลยไม่มีทั้งชาวบ้านและพรานที่อยู่ในหมู่บ้านนั้นจะพากันกล้าเข้าป่าไปแม้แต่คนเดียวจากความที่ดุร้ายของมันจากเหตุที่เกิดขึ้นเมื่อสามสัปดาห์ก่อนก็มีพรานในหมู่บ้านนั่นแหละที่ดันไปยิงลูกของมันตายถึงสองตัวมันก็เลยตามมาล้างแค้นเอาแถมพรานที่ก่อเรื่องก็ไม่ยอมออกไปตามล่าเสือ กลับกลัวตายและหมกตัวอยู่แต่ในหมู่บ้านทำให้มันคอยจ้องจะเข้ามาลากเอาคนในหมู่บ้านออกไปกินอยู่เรื่อยก็คงจนกว่ามันจะฆ่าคนที่ยิงลูกมันตายนั่นแหละและเมื่อสามวันที่ผ่านมานี่เองมันก็ได้เข้ามาฆ่าและลากเอาพรานที่ฆ่าลูกของมันลากออกไปฉีกกินที่ป่าท้ายหมู่บ้านได้สำเร็จจนเมื่อสาสมแค้นแล้วแต่มันก็ยังไม่เลิกเข้ามาฆ่าคนจนเมื่อเหตุการณ์เริ่มแย่ลงเมื่อกระสุนปืนที่สามารถทำให้มันบาดเจ็บได้เมื่อสิบวันก่อนแต่ตอนนี้กลับยิงมันไม่เข้าจนพากันแน่ใจว่ามันคงได้กลายเป็นเสือสมิงไปแล้วเพราะว่ากินคนไปหลายคนเหลือเกินพรานส่วนใหญ่ในละแวกนั้นต่างก็รู้จักชื่อของพรานเปลืองเป็นอย่างดีจึงได้มีพรานสามคนในหมู่บ้านนั่นเดินทางมาที่หมู่บ้านของพรานเปลืองเพื่อขอร้องให้แกไปตามล่าเสือสมิงนั่นให้พรานเปลืองเห็นว่าตนใกล้จะเกษียณจากการเป็นพรานเต็มทนแล้วก็นึกดีใจว่าตนจะได้ออกล่าเสือได้อีกครั้งแถมว่ามันยังเป็นเสือสมิงเสียด้วยเพราะว่าผืนป่าแถบนั้นไม่มีเสือโคร่งหนีออกจากป่าลึกมาหากินที่ชายป่านานมากแล้วก็เลยรับปากว่าจะไปตามล่าเสือสมิงตัวนั้นให้หลังจากผ่านไปอีกสองวันจนพรานที่พากันมาก็ต่างเดินทางกลับไปบอกข่าวดีให้กับชาวบ้านว่าอีกสองวันพรานเปลืองจะมาตามล่าเสือสมิงแต่ค่ำคืนนั้นชาวบ้านก็ยังต้องระวังตัวกันเอาไว้เพราะยังไม่รู้ว่าใครจะชะตาขาดกลายเป็นเหยื่อให้กับมันอีกเฝ้าระวังกันอยู่ทั้งคืนแต่ก็ไม่มีวี่แววว่าไอ้ลายผาดก่อนนั่นจะมาปรากฏตัว ก็พากันคิดว่ามันคงจะอิ่มอยู่ยังไม่ต้องการที่จะออกล่าเหยื่อแต่ก็จำเป็นที่จะต้องระวังตัวกันเอาไว้ชาวบ้านก็ทำได้เพียงแค่รอให้พรานเปลืองแกเดินทางมาที่หมู่บ้านในวันรุ่งขึ้นแต่ในช่วงเย็นของวันนั้นหลังจากที่ดวงตะวันลาลับขอบฟ้าไปแล้วท้องฟ้าก็เริ่มมืดสลัวชาวบ้านก็เตรียมที่จะเข้าเรือนชานของตนเองจู่ๆก็เห็นร่างของพรานเปลืองเดินดิ่งออกมาจากป่าท้ายหมู่บ้านเจอเข้ากับชาวบ้านที่เดินผ่านไปพอดีก่อนที่ชาวบ้านผู้นั้นจะเดินตามหลังของพรานเปลืองที่หันหลังเดินกลับเข้าป่าไปไม่มีใครรู้ว่าเข้าไปทำอะไรและคืนนั้นทั้งคืนก็ไม่เห็นว่าจะกลับออกมาจากป่าจนช่วงสายของวันรุ่งขึ้นพากันเข้าไปที่ชายป่าก็พบกับร่างของชาวบ้านคนที่เดินตามพรานเปลืองไปนั่นกลายเป็นศพนอนตายตาเหลือกถลนช่องท้องถูกกัดฉีกลากเอาเครื่องในออกไปกินจนหมดที่ลำคอถูกขย่ำด้วยคมเขี้ยวของเสือจนเห็นเป็นรูรอยเขี้ยวและเลือดที่แดงฉานยิ่งทำให้ชาวบ้านพากันโกรธแค้นและพากันเข้าใจว่าพรานเปลืองนั่นเองก็คือเสือสมิงหลังจากที่จัดการเผาร่างของคนตายในป่านั่นแล้วก็รีบกลับเรือนชานของตนเองเพื่อระวังตัวยิ่งมารู้ว่าพรานเปลืองซึ่งเป็นพรานล่าเสือได้กลายเป็นเสือสมิงเสียเองก็ยิ่งสร้างความวิตกกังวลให้กับทั้งพรานและชาวบ้านในหมู่บ้านนั้นเป็นอย่างมากจนเมื่อช่วงบ่ายแก่ๆชาวบ้านและพรานหลายคนที่ถือปืนเดินลาดตระเวนไปรอบหมู่บ้านก็ได้เห็นพรานเปลืองปรากฏตัวขึ้นที่ชายป่ากำลังเดินดิ่งเข้ามาในหมู่บ้านเมื่อเห็นดังนั้นชาวบ้านและพรานหลายคนต่างก็สาดกระสุนยิงปืนของตนเองเข้าใส่พรานเปลืองจนต้องพาเอาตัวเองวิ่งหนีกลับเข้าป่าไปทันทีชาวบ้านต่างพากันเข้าใจว่ามันคงจะย้อนกลับมากินเหยื่อและหาไม่เจอก็เลยหวังว่าจะเข้ามาฆ่าและลากเอาชาวบ้านไปกินอีกด้านพรานเปลืองเองก็รู้สึกแปลกใจทั้งที่ชาวบ้านไปขอร้องให้มาตามล่าเสือสมิงให้แต่กลับมาถูกไล่ยิงเหมือนหมูเหมือนหมาโชคดีที่ตนเองไม่ถูกกระสุนปืนตายไปซะก่อนไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นแต่แกก็ยังไม่ละความพยายามที่จะมาตามล่าเสือตามที่มีชาวบ้านไปบอกแกหาที่มัดห้างขึ้นบนต้นไม้สูงแถวบริเวณที่แกวิ่งหนีออกมาได้เมื่อตัดเอาไม้ปีนขึ้นไปมัดห้างจนเสร็จก็นั่งพักอยู่บนต้นไม้นั่นเพื่อรอดูปฏิกิริยาของชาวบ้านว่าจะพากันออกมาตามไล่ยิงตนเองอีกหรือไม่แต่ก็ไม่เห็นวี่แววว่าจะมีชาวบ้านเข้ามาแกก็เลยเปลี่ยนไปสนใจแต่เสือที่ต้องการจะมาตามล่าหากว่ามันจะผ่านเข้าไปในหมู่บ้านเพื่อลากเอาคนไปกินมันก็จะต้องผ่านป่าบริเวณนี้แน่แกนั่งรออยู่บนนั่งห้างจนค่ำถึงได้ยินเสียงฝีเท้าเดินสวบสวบใกล้เข้ามาใต้นั่งห้างและเดินเลยผ่านไปแกถึงได้ทำท่าตกใจ เพราะว่าผู้ที่เดินอยู่ด้านล่างนั่นก็คือตัวแกเองซึ่งก็ยังไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นแต่ครู่เดียวแกก็ฉุกคิดได้ว่านั่นมันน่าจะเป็นเสือสมิงแต่ไม่รู้ว่ามันไปจำลักษณะท่าทางและรูปร่างหน้าตาของแกมาตั้งแต่ตอนไหนเมื่อเห็นว่าร่างนั้นกำลังเดินดิ่งเข้าไปในหมู่บ้านพรานเปลืองก็รีบปีนลงจากนั่งห้างเดินตามไปเงียบๆโดยที่ทิ้งระยะห่างเอาไว้พอสมควรเพื่อไม่ให้มันรู้ตัวเมื่อชาวบ้านที่พากันระวังภัยอยู่ในเรือนของตนเองเห็นร่างของพรานเปลืองปรากฏตัวเดินดิ่งเข้าไปก็พากันเงียบกริบเพราะไม่รู้ว่าจะมีใครดวงซวยกลายเป็นเหยื่อให้กับมันเพราะกระสุนปืนไม่สามารถจะฆ่ามันได้จนมีเสียงเด็กเล็กร้องจ่าดังลั่นร่างของพรานเปลืองก็หันขวับไปที่เรือนหลังหนึ่งมันคิดในใจว่าเนื้อหนังของเด็กน่าจะอ่อนนุ่มจึงเดินดิ่งเข้าไปที่เรือนหลังนั้นก่อนจะกระโจนขึ้นไปนั่งบนนอกชานร่างที่เห็นว่าเป็นพรานเปลืองกลายเป็นเสือลายพาดก่อนตัวขนาดเจ็ดศอกจนเรือนไม้หลังเก่าๆผุๆแทบจะพังราบลงมาทำเอาคนที่อยู่ในเรือนและเด็กยิ่งส่งเสียงร้องดังลั่นขึ้นเพราะคิดว่าตนเองคงจะชะตาขาดเข้าแล้วแต่ยังไม่ทันที่นางเสือสมิงนั่นจะพุ่งกระโจนเข้าไปก็มีเสียงปืนดังระเบิดตูมขึ้นซะก่อนจนร่างของมันสะดุ้งโหยงตกลงไปที่พื้นด้านล่างนางเสือสมิงร้องคำรามลั่นด้วยความเจ็บปวดกระสุนอาคมของพรานเปลืองพุ่งจ่อเข้าที่สะโพกหลังด้านขวาของมันแต่จังหวะที่แกกำลังเปลี่ยนใส่กระสุนอาคมเข้าไปใหม่ร่างนางเสือสมิงก็ลุกพรวดพุ่งกระโจนเข้าใส่จนพรานเปลืองนอนหงายหลังอยู่ที่พื้นถูกกรงเล็บของมันตะปบยึดแน่นเอาไว้กับพื้นมันจ้องหน้าพรานเปลืองเพราะจำได้ติดตาว่าพรานเปลืองเองก็คือพรานที่ฆ่าแม่ของมันตายจนมันต้องกลายเป็นลูกเสือกำพร้าแถมเมื่อมีลูกก็มาถูกชาวบ้านฆ่าตายไปอีกยิ่งสร้างแรงแค้นให้กับนางเสือสมิงมากขึ้นแต่ก่อนที่มันจะก้มลงใช้คมเขี้ยวฉีกกระชากร่างของพรานเปลืองจู่ๆก็มีเสียงปืนดังระเบิดโตมขึ้นอีกนัดร่างของนางเสือสมิงถึงกับแข็งทื่อล้มตึงลงไปนอนเคียงข้างกับร่างของพรานเปลืองตาค้างชักกระตุกอยู่คู่เดียวก็ขาดใจตายสนิทแกมองเห็นรูกระสุนที่เจาะท้ายทอยทะลุออกกลางหน้าผากของมันก่อนจะเห็นร่างของทิดปีลูกชายคนโตถือปืนเดินดิ่งเข้ามาแล้วก็มาดึงเอาร่างของแกลุกขึ้นทิดปีก็พูดขึ้นมาว่าพ่อน่ะแก่แล้วนะยอมรับซะเถอะก็เพราะว่าพรานเปลืองแกไม่ยอมเลิกเป็นพรานเสียทีจนลูกชายแกเองก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไง แต่คราวนี้พรานเปืองแกคงจะเลิกเข้าป่าล่าสัตว์อย่างเด็ดขาดแล้วเพราะเกือบจะเสียท่าให้กับนางเสือสมิงดูสิขนาดว่าแกมีอักขระยันต์รูปเสือและมีอาคมอยู่พอตัวก็ยังถูกกรงเล็บของมันจนเลือดอาบโชคยังดีที่ไม่ถูกมันขย่ำตายและแกก็ภูมิใจในตัวของลูกชายคนโตเป็นอย่างมากที่ได้สืบทอดวิชาพรานไปจากแกจนหมดสิ้น เหตุการณ์ทุกอย่างอยู่ในสายตาของชาวบ้านที่ต่างก็พากันแอบดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมดเมื่อเห็นว่านางเสือสมิงถูกฆ่าตายแล้วทุกคนต่างก็พากันออกมาขอโทษขอโพยพรานเปลืองกันเป็นการใหญ่ที่พากันเข้าใจผิดพรานเปลืองเองแกก็ไม่ได้ติดใจอะไรชาวบ้านก็เลยพากันขอร้องให้สองพ่อลูกนอนพักค้างคืนเสียที่ในหมู่บ้านรุ่งเช้าก็ทำอาหารเลี้ยงสองพ่อลูกจนอิ่มหนำถึงได้ส่งทั้งสองพ่อลูกกลับไปที่หมู่บ้านของตนเองส่วนชาวบ้านก็พากันจัดการกับร่างของนางเสือสมิงต่อไปด้วยการช่วยกันถลกเอาหนังของมันออกมาทั้งตัวส่วนที่เหลือนั่นเผาทิ้งทั้งหมดหนังนางเสือสมิงนั่นพรานเปลืองได้ทำพิธีสะกดวิญญาณของมันเอาไว้ให้แล้วก็เลยถูกนำเอาไปตากแดดจนแห้งและนำไปตอกตะปูติดขึงเอาไว้ที่ศาลากลางบ้านเพื่อเป็นเครื่องเตือนใจให้กับชาวบ้านและลูกหลานรุ่นต่อๆไปว่าครั้งหนึ่งชาวบ้านถูกเสือสมิงตัวนี้ฆ่าตายไปหลายคนจนมีพรานสองพ่อลูกตามมาฆ่ามันตายได้สำเร็จทุกวันนี้หนังของนางเสือสมิงนั่นก็ยังถูกตอกตะปูขึงเอาไว้ที่ศาลากลางบ้านมาจนถึงทุกวันนี้